มันมันอยู่ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวกูได้ยิงเอาไงกูได้ยิงเลย
ฟังนะฟังนะมันจอดอยู่บนหลังคา
นาโนได้เทวไง
เจ้าเลยเหรอ
กี่คีเทลเทลตีน้อยตีน้อยน้องตีน้อยเอาเลย
มาไปดูก่อนเช็คก่อนขอเช็คก่อน
ไม่ไม่มีกูเช็คแล้วมันมีคันดำๆคันเดียว
มีมีแตกแล้วล้ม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 
เอ้ยเข้าเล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 ย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เร็ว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 เข้าเลย
เฮ้ยกูกูเคลียร์รถใต้สะพานแล้วกูเคลียร์รถใต้สะพานแล้ว
ปืนนวดปืนนวดปืนนวด
ไอ้ไอ้บูไอ้บูดูดูให้หน่อยกูซ่อมรถแป๊บเดียว
เพื่อนเพื่อนก่อนนวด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 
ฟังไอ้บูฟังไอ้บูฟังไอ้บู
ยี่สิบบังนะพี่
กูอยู่กูอยู่บนเขานะ
บูฟังไอ้บู
นวดไปนวดไปนวดไป
ทรงเหมือนจะแค้นเลยว่าคนดูกูเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ย
อีกล่วงอีกเฮล่าล่วงอีกเพื่อน
ไอ้ควายหลอยกูได้โง่
เจอเมเจอร์อยู่บ้านเมเจอร์
ผมล่วงนะเมเจอร์เอาดิ
ให้ผมลงเลยไหมสามหน่อยสามหน่อย
ลอยเทลสั่ง
ไอ้ไฟบูเลยไฟบูเลย
กบกบบอกเลยบูบอกเลยมั่นใจ
ไอ้บูเอาเลยไม่ต้องกลัว
ไอ้เมเจอร์ลงพี่
ไอ้เจอลงซ้ำ
ไอ้ชนกูเนี่ย
มึงขึ้นรถไปแล้วรับไอ้เจอขึ้นรถเนี่ยข้างหลังมึงต้องลงให้ถูกตัวเนี่ย
รถดำหลังบ้านมันนะ
ทำไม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 ไฟซ้อน
คันนึงนะสีขาวมีคันนึง
ไอ้ไอ้บูไอ้บูสั่งหน้าไฟแบบบู
เอ้ยล่วงอีก
ล่วงอีกล่วงอีก
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
เรื่องหมด
เฮ้ยบัมบัม
เหลืองเหลือง
เว้ยบัมตัวเรานะ
เฮ้ยมันตายป่ะมันตายป่ะ
ตัวเรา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 เพื่อน
ไอ้บูฟังไอ้บูไอ้บู
ตัวเราตัวเราตัวเรายิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยไปกลางยิงไปเรื่อย
ยิงก่อนไปกลางยิงก่อน
แล้วมันขึ้นไม่ได้
ไอ้โง่ขึ้นมาดิไอ้โง่ไอ้โง่ลีออนข้างหลัง
อีกล่วงพี่ตีล่วงพี่ตีล่วงพี่ตีโต้
ยิงไปเรื่อยยิง
ไปยิงเนี้ยคันดำเนี่ยไม่มีคนในควย
เรื่อยนะยิงไปเรื่อยนะ
บ้านหลังหลังบ้านเราเห็นป่ะที่มันโดนอ่ะที่มันโดนอ่ะ
ไปกลางมันลงกับเพื่อนหน่อยดิไปกลางมันลงเพื่อนหน่อย
ตีความมูตีความมูตีความมูตีความ
ให้กูซ้ำป่ะหัวเหลืองน่ะไอ้เจอเจอเออเจอให้ถึงดิ
หมดพื้นเน้นอย่าลืมโฟกัสกูสั่งว่าไงโฟกัสตัวบนพื้นโฟกัสตัวพื้น
ล่วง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 
นวดนวดนวดนาโนนวดนาโนนวดนาโนเยอะนวดตัวตก
เมเจอร์เมเจอร์ตรงหน้าสะพานเนี่ยบ้านร่วมก่อน
ผมผมผมซ้ำอยู่พี่ผมซ้ำอยู่
ไอ้
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเล่นฝั่งเพื่อนที่เพื่อนซ้ำอยู่หน้า
เฮ้ยมึงขึ้นมามึงขึ้นมาขึ้นมา
เล่นเล่นเล่นคนเมาเขาเฮ้ยคนเมาเขาคนเมาเขา
ไอ้เจอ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 วายบีเจอเจอวายบีวายบี
จริงๆไม่คนในไฟนะพี่
เล่นมามาวนมาเขาเราวนมาเขาซ้าย
มันตายนะ
มันตายนะ
วางอีพีนะ
วายบีเลยวายบีเลยไม้เลยไม้ลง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 เซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลงโฟกัสวงอีพีเข้าเข้าไปวงอีพีเข้าไปวงอีพีบ้านบ้านอยู่
ปืน
ฝั่งกูบ้านอยู่ฝั่งลงไก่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 
ขึ้นเขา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 
ฝั่งลงไก่บ้านอยู่ฝั่งลงไก่
ฟรีเขาฟรีปืนเขาฟรี
ไฟหน่อยกันดับไฟหน่อยกันดับไฟหน่อยกันดับไฟหน่อย
เพื่อนยิงในไฟหน่อยไฟกลาง
กันดับไฟหน่อยกันดับไฟก่อนกันดับไฟก่อน ไฟหน่อยไอ้บูอย่าเพิ่งวางยิงพี่หลังบ้าน
ยิงตัวสนับหน่อยยิงตัวสนับหน่อย
ให้บูหน่อย
กระหน่ำไฟหน่อยกระหน่ำไฟหน่อย บ้านอยู่ลงไก่บ้านอยู่ลงไก่บ้านอยู่ลงไก่ มีลงเลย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  ไอ้มันจะวงมันจะขยายวงมันจะขยายวงมันจะขยายวง
ระวังปืนบนเขาระวัง อี เอ็ม พี
หนีเขาอย่าหนีเขา
ระวัง อี เอ็ม พี
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงขวาเลยเดี๋ยว
ไอ้กลางเพื่อน
ยิงไฟหน่อยยิงไฟหน่อยยิงไฟหน่อย
โอ้โหเมเจอร์ซีนิเพก ใจเย็นเขาเล่นเมเจอร์ชิวๆสวยเมเจอร์
เออกูยิงอยู่เพื่อน ไอ้หยิบมาหยิบมาหยิบเพื่อนหน่อยหยิบบุรพาหยิบบุรพาหน่อย
ยิงเยอะๆยิงเยอะ
เอากลาง
ลงอีกลงอีก
ดึงศพเพื่อนนี้เจดึงศพเพื่อนเจ ไป เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านรถเลโก้
ๆหยิบหน่อยหยิบหน่อย
สวยสวยสวยเฮ้ยเล่นเล่นเดียว
ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวฟังกูนะเดี๋ยว เดี๋ยวไปจุ่มบ้านไปเลยเซ็ตปืนขวาไปจุ่มบ้านไปเลยเซ็ตเซ็ตปืนขวาไปจุ่มบ้านไปเลยไอ้เดี๋ยวใช้ชุบบ้านเลยเดี๋ยวใช้ชุบบ้านเลยใช้ชุบบ้านเลยเชื่อกู ไปใช้ชุบบ้านเลย
กูมงกูมงกูมงอย่าทิ้งเขาดิ
เออมึงจุ่มเลยที่เหลือยิงไฟที่เหลือยิงไฟ
ไปบ้านตามดิ
ยิงไฟไอ้เดี๋ยวเล่นนอนฟุนเลย
เอาศพไปปั๊มหน่อย
ปืนขวาไปจุ่มบ้านเขาเล่นนอนฟุนเลย
เออเออ จุ่มแล้ว
เพื่อนเราโดนยิงบนเขาใจขายศพเลย
กระหน่ำไฟเหมือนเดิมกาดไฟกาดไฟ
ไหวเพื่อนไหวแน่
กาดไฟยิงเรื่องไฟอย่างเดียวยิงเรื่องไฟอย่างเดียว ไฟ
ได้บ้านเลี้ยงไฟก่อนได้ป่ะ
โอ้โหไอ้เชี่ยกูตายวะ
ไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะกลางไฟอ่ะมีนาโน
เออหาหน่อยหาหน่อยเพื่อนตามพุ่มตามพุ่มสวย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  สวยสวยสวย ซับซับไว้ได้นะซับซับไว้ได้นะ ซับจะตาย สวยซับ เฮ้ยเพื่อนไอตีไอตี ไอตี ไอเสีย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god เนี่ยจีเพื่อนกดจีเพื่อนได้ไหมเนี่ย เออเออ โอ้โหตายว่ะแต่ชุบตาย สวยช้าเฮ้ยแม่งกว่าจะเห็นกู ไอสัตว์ถ้าขนาดนี้กูวิ่งออกไฟนะเอาไง
รีผมรีผมรีในพุ่มอยู่นะ
เอาไง
ผมชูพี่หมูแล้ว
พี่หมูเกิดพี่หมูเรามีไฟฟ้าหลังบ้านเรามีไฟฟ้า หลังบ้านเรา
เฮ้ยต้องให้เพื่อนถึง
ศพคนนึงหลังบ้านด้วยวิ่งงมศพคนนึง
หาเพื่อนเข้าบอดี้หาเพื่อน
เพื่อนไหนเพื่อนไหนเพื่อนไหน
แม่งชนคนยับเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูขึ้นรถไม่ได้
กู
อยู่ทางร้านร้านผลไม้อะ
จับปืนจับปืนจับปืนถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนเชื่อกูถือศพเป็น
เฮ้ยตามหน่อยตามหน่อยตัวกลางยังไม่ตายตัวกลางยังไม่ตาย
กูกลับไปเลยกูกลับไปเลยกูกลับไปเลย
ตายบอสตาย
ตายสามไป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 สาม
ยิงให้เพื่อนหน่อยกลางไฟจับปืนเยอะๆ
ชูไปแล้วชูไปแล้วชูไปแล้ว
ยิงไฟอย่างเดียวเฟสสาม
มามึงจับปืน
ยิงไฟยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
ข้างหลังบ้านเรามีมี
สามเฟสสามโมดสามเกิดแล้วเติมตรงกลางเกิดแล้วเติมตรงกลางให้เกิดแล้วเติมตรงกลาง ตรงกลางเกิดแล้วเติมตรงกลาง อย่างเดียวเรียงเดียว
กูชูเพื่อนอยู่บนรถอ่ะขาดแล้วหน่อยเดี๋ยว เฮ้ยดันมาถึงเพื่อนหน่อยดันมาเพื่อนหน่อยศพเพื่อนเนี่ยหน้ารถอ่ะชูไฟฟ้าหน่อย
เดียวเรียงเดียวเมเจอร์กับตรงกลาง
ยิงหน่อยกลางไฟยิงหน่อยมันชื่อเพื่อนมันชื่อเพื่อน
เดียวเรียงอย่างเดียวเรียงเดียว
กดให้หน่อยกลางไฟกลางไฟกดให้หน่อยกดให้หน่อย
เรียงเดียวเรียงเดียวเรียง เรียงเดียวเรียงเดียวตรงกลางเรียงเยอะตรงกลางเรียงเดียวตรงกลางเรียงเดียวข้าแน่ศพแบบข้าแน่ศพแบบเรียงเดียวเอาศพแบบเติมตรงกลางเอาศพแบบแล้วเติมตรงกลางเอาศพแบบแล้วเติมตรงกลางกระจายเสียงกูแบ็คเอาศพแบบแล้วเติมตรงกลาง
เอาศพแบบเติมตรงกลางเอาศพแบบเติมตรงกลาง
แล้วเติมตรงกลางให้เกิดแล้วเติมตรงกลางให้ ไอ้เปิดไอ้ขวาเมื่อเอาศพพี่
แล้วไหวแล้วมึง
เอาศพแบบเติมตรงกลางเติมตรงกลางหน่อย
เฮ้ยถึงถึงศพบนมือมันหน่อยถึงศพบนมือมันหน่อย
เอาศพมาหน่อยเอาศพมา ซ้ายมือมีศพไปเหนียวเติมไป
พี่บูหลังสองพี่บูหลังเข้าสองตัว
มึงไม่ไหวมึงไม่ไหว
อย่าถอยเดินเดินสู้แล้วอย่าถอยเกิดแล้วอย่าถอยเกิดแล้วอย่า
เป็นเฮียอะไรของมึงอะเป็นเฮียอะไร
อย่าถอยเกิดแล้วอย่าถอยยิงไฟสู้ไฟสู้ไฟยิงไฟสู้ไฟ
ขึ้นได้หาขึ้นนะปืนอ่ะบ้าน บ้านเราอยู่ไหนพี่เดียว
เอากูถือถือศพเราออกมาเราขวาได้ไหม
แอบศพอย่างเดียวแล้วเติมไฟตรงกลางแอบศพอย่างเดียวแล้วเติมไฟตรงกลาง
เอาศพแอบ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เพื่อนตายเพื่อนตาย
จุดเพื่อนจุดเพื่อน
ไปไหนสวยบัส
เล่นรวมไปเล่นรวมไปชิวๆเล่นรวมไปเล่นรวม
เติมไฟเอาศพแบบแล้วเติม
เข่าซ้าย
ศพแบบเอาศพแบบแล้วเติมไฟ
เข่าซ้ายต้องตัดไม้มี
เอาศพแบบแล้วเติมไฟ
มีคันนึง
ตายพวกเมื่อตาย
เดียว
เอ็มเคขึ้นรถขึ้นรถเอ็มเคขึ้นรถเลยแล้วคุณขึ้นรถเลยเอ็มเคกูเองกูเองกูตีเองกูตีเองขึ้นรถเอ็มเค
เสี่ยวเลยแค่ตัวเสี่ยวเลย
กูตาย
ตัวเคเเลยต่อ
เอาศพไปดิเอาศพมันไปดิเอาศพมันไปดิ
เออเจอ ไอเจอเจอเจอถึงโซ่ก่อนน้องเจอ
คุยอะไร
มันจะเอากูออกน้อง ถือหน่อยฮึบฮึบ
ลุกขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยลุกขึ้นหน่อย เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนเยอะๆเอาเพื่อนเยอะๆเอ็มเคไหวแล้วมึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว ไหวแล้วมึงกลืนแล้วนะมึงกลืนแล้วนะมึงถือปืนมึงถือกระจายหน่อยมึงถือปืนกระจายหน่อย ถือปืนกระจายหน่อยถือปืนกระจาย
เฮ้ยถึงศพหน่อยเพื่อนดันมาหน่อยเดียว
หน่อยคนนึงหน่อยใครซ่อมรถได้เอ้ยมาตรงลานคนนึงมาตรงลานคนนึงเห็นปะ
ดันมาหน่อยเดียวหลอดระวังนะ
มาตรงลานคนนึงมาตรงลานคนนึงยิง
ไม่มันลงแค่ข้างในเออดันมาดิเออแค่นั้นแหละเพื่อนดันมาเออดันมาไอ้มาเออ ควายอยู่แค่ข้างหน้าเองไอ้เหี้ย
ตายกลางไฟเพื่อนตายกลางไฟหัวหมีตายกลางไฟมึงกับเพื่อนหน่อย
ไม่ต้องยิงกูไม่ต้องยิงกูไม่ต้องยิงกูยิงมัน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 
มามามาสักคนสักคน
พี่แฮปเอาเพื่อน
สักคน
เพื่อนตายนะพี่แฮปพี่แฮปเพื่อน
เออสวย ไอ้เหี้ยแดกแล้วจะโดนยังไงอ่ะเฮ้ย
พี่ยูอีโมหน่อย พี่ยูพี่ยูกลับพี่ยูกลับพี่ยูกลับพี่ยูพี่ยูกลับพี่ยู
ไอ้มึงไล่สามฟรีเลยตรงเนี้ยยิงกดไว้ไล่สามฟรีเลย
ยิงไฟอย่างเดียว
มาสามนี้
ข้าได้ถือโซ่เป็นปืนข้าได้ถือโซ่เป็นปืน
เวลาเวลาไปตอนตอนนี้ใครขึ้นรถได้ขึ้นได้หน่อยนะ
ข้าได้ถือโซ่เป็นปืน
ถือโซ่เป็นปืนถือโซ่เป็นปืน
เพื่อนหน่อยยิงเลี้ยงเพื่อนหน่อยอย่า
โอ้ต่อยกูตาย สวยมาก อุ้ย คุณเอาหัวแข็งจัด
มาตบเพื่อนมากกว่าเบ๊
เจ้าถือโซ่เป็นปืนถือโซ่ อย่างเดียว พี่ไอ้พี่ไอ้จุ่มหน่อยพี่ไอ้
ตบเพื่อนฟรีเห็นไหม
อยู่ข้างล่างไงพี่
มีพีมีพี
ไม่ได้ได้ รู้เรื่องพี่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
หลังบ้านมันมาเติมนะ
ไปถึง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 บนมือมาหน่อยถึงบนมือมาหน่อย
โฟกัสเพื่อนตรงกลางโฟกัสเพื่อนตรงกลาง
รีรีรีศพเป็นเดียวรีศพเป็นเดียวจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยเมียตรงกลางเมียตรงกลางหลังบ้านเราตายฟรีมงเกินมงเกินเลย
มึงมาซ้ำที่อะไร
ชุบอยู่ยิงหน่อย
บูตายหลังบ้าน โดนเกี่ยวหรอ โดนเกี่ยวหลังบ้านโดนเกี่ยวรีเรื่อยๆรีเรื่อยๆรีเรื่อยๆหลังบ้านเราหลังบ้านเรา อย่ามองรีเรื่อยๆรีเรื่อย
ไม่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 ต้องใส่ก่อยานะ
เรื่อยๆรีเรื่อยๆเดี๋ยวเติมตรงกลางอย่างเดียวเติมตรงกลางอย่างเดียวเติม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 เดียวเติมอย่างเดียวรีเรื่อยๆรีเรื่อยๆรีเรื่อยๆเติมตรงกลางบูบูไม่สามบูบูไม่สามบู กลับไปเติมตรงกลางกลับไปเติม รวมกันตรงกลางรวมกันตรงกลางขอให้เราคือตรงกลาง
ควายไอ้โย่
กลางตรงกลางชุบเพื่อน
รีอย่างเดียวรีอย่างเดียว
โอ้ยยิงเลยมัน
อย่างเดียวรีอย่างเดียวรีอย่างเดียว
โอ้ยสัตว์ไอ้ควาย โอ้ย
เอากูตายอะไรอ่ะเอา สวยเลย
โง่ไอ้สัตว์ อีโมดิ
ลงไปเลยพี่ชี้ลงไปเลยลงไปเลย
ตายดิน้องไอ้เหี้ยไหวป่ะ ดึงศพมันที่ดึงศพ
สวยเตฟ้า
มันมีนาโนนะมันมีนาโนนะเดี๋ยวเบิร์นให้เดี๋ยวเบิร์นให้
สวยเตโอ้โห เตฟ้าแม่งลั่นให้ว่ะ
เฮ้ย มันชุบหลังบ้านหน่อย
โอ้โหไอ้ฟ้าตาย ตายตัวล้ม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหมดแล้วหลังบ้าน ถือโซ่เป็นปืนหน่อยถือโซ่เป็นปืนถือโซ่เป็นปืน ไอ้ไอ้ตัวกากที่ทำไม ควยเหี้ยควยตัวกากเลยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ตัวหม่งไอ้เหี้ย
กูลงมาเสียวไอ้เสียวควยไอ้เสียว
กูเอารถกูลงมา
ควาย
รถพังไอ้เหี้ย ซ่อมรถก่อน ให้เต้เล่นดิ เอ้ยเอ้ยกูซ่อมรถอยู่แล้ว เต้แป๊บนึงเต้กูขึ้นรถให้
เอาเลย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  เฮ้ยยิงตกหลังบ้าน
โดนว่ะ โดนว่ะ แล้วดูจากทรงศพเยอะด้วยว่ะคุณดู
อย่าถือศพรวมอย่าถือศพรวม
ไอไอไอบอสไม่ออกมาบอสบอส บอส
อะยังไงยังไงเร็วเร็วเร็วทำเร็วหน่อยทำเร็วหน่อย ไม่มีไม่มีหมดแล้ว ใครไม่อุ้มมันจะนำออก